อย่าให้แต่เวียดนามกดราคางัวหลายนะครับ นโยบายที่เคยให้ไว้ก็เฮ็ดแหน่ ผูกขาดแค่พ่อค้านะครับ ในกลุ่มเดียว ราคางัวก็จะตกต่ำ สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ แต่ก่อนนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีเฮาเคยได้ออกข่าวออกสื่อนะครับ ว่าจะเจรจากับจีนนะครับ แล้วก็จะส่งงัวออกนะครับ นโยบายเนี่ย โอ้ย ไปไกลเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบมิดอิ่มซิม บ่มีหยังเกิดขึ้น ที่เห็นนะครับในตลาดบ้านเฮานะครับ เวียดเริ่มเข้ามาซื้องัวในตลาดในเมืองไทยนี่หลายคักนะครับ แล้วก็มาโดนแล้ว มาหลายเดือนแล้ว ก็ยังบ่เห็นว่าราคาจะขยับขึ้นเท่าใด ก็ยังราคาที่ต่ำอยู่นะครับ หลักหมื่นบาทนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าแก้ไขนะครับ สิ่งที่น่าแก้ไข เพราะว่าเวียดนามเขามาซื้องัวในเฮาเนี่ย เขาผูกขาดนะครับ ผูกขาด ก็คือมีแต่เวียดคนเดียว ชาวบ้านบ้านเฮาคนเลี้ยงงัว อยากเอางัวออก กะเอางัวไปนะครับ ตลาดงัว ขายถูกเท่าใดก็ขาย ชั้นเชิงของนายฮ้อยหรือพ่อค้าคนกลาง ก็จะรู้ว่าเวียดเขาจะซื้อราคาประมาณเท่าใด ก็ไปรับซื้อจากพี่น้องผู้เลี้ยงงัวบ้านเฮานะครับ ในราคาถูกๆ มาขายให้เวียดเพื่อเฮ็ดกำไรต่อให้พอไปได้ ที่นี่นะครับ ผลเสียหรือผลดี ผลดีหรือผลเสียเนี่ย ผมก็ยังคิดบ่ออกเลยนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใด เพราะว่าราคางัวนะครับ งัวสายพันธุ์ดีๆ นะครับ บ่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวแม่กะตนซื้อไปนะครับ ช่วงหลังๆ นะครับ มีออกมาว่าจะเน้นงัวอ้วนนะครับ งัวอ้วน งัวที่เป็นหมัน งัวโตที่
ผมก็ยังงงว่า
นะครับ เนื้อหลายนะครับ เขาจะเน้น
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือแม้แต่กรมปศุสัตว์นะครับ เพิ่นก็น่าจะเบิ่งข่าวอยู่ตั๊วนะครับ ตามยูทูบ ตามข่าวต่างๆ เพิ่นเคยเห็นบ่ว่าราคางัวมันตกต่ำจะมาเฮ็ดจั่งใดแหน่ หรือปล่อยให้เป็นการซื้อขายแบบเสรีไปจั่งซี้บ่ ล้นกฎไปเรื่อยๆ งัวมันก็จะบ่หมดประเทศบ่บัดนี้ ซื้อราคาถูก เขาขายแพง เอาไปเฮ็ดแนวนะครับ หรือโดนเชือดให้หมดนะครับ แล้วก็ถ้างัวมันน้อยแล้วนะครับ ปัญหาก็จะตามมานะครับ ก็คือราคาเนื้องัวก็จะแพงนะครับ เขียงเนื้อก็ต้องอยู่บ่ได้ คนซื้อก็บ่มักกินจั่งซี้นะครับ เฮาก็ต้องเอาเนื้องัวนำเข้ามายังประเทศของเฮา แถมได้ในราคาที่แพงนี่ ก็เป็นไปได้ในอนาคต ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญต้องให้เกิดความสมดุลในการระบายงัวออก และก็ให้ได้ในราคา ผมเห็นงัวตัวงามนะครับ ขายในราคาถูกก็มีหลาย
อันนี้ก็คือเป็นไปตามนะครับกลไกการตลาดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บ่อยากให้ นิ่งนอนใจนะครับ เพราะว่าที่เห็นมาเนี่ยคือ เวียดนามเขามาซื้อแต่ส่วนใหญ่นะครับ แต่เกิดมี ทางอื่นส่งออกได้ทางอื่นราคาดีนะครับ ผมเชื่อว่าเวียดนามก็ต้องขึ้นราคาตามอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนนะครับประเทศจีนนะครับ เป็นประเทศมหาอำนาจ ที่เฮามองข้ามบ่ได้นะครับ ประเทศจีนนี่ ถือเป็นประเทศที่มีความต้องการนำเข้างัวนะครับ งัวควายจากประเทศไทยสูงนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่สูงขึ้น ด้วยเหตุผลอีหยังสักอย่างหนึ่งนะครับ ตามที่ ผมได้เว้าในหลายๆคลิปแล้วนะครับ จีนก็ยังบ่ได้ยอมรับการนำเข้างัว การถ้าเกิดเฮาได้ตรวจงัวว่าเป็นมาตรฐานแล้วนะครับ จั่งใดถ้าเกิดเขาต้องการเขาซื้องัวในราคาที่ดีนะครับโดยที่บ่ต้องสั่งซื้อ มาจากยุโรปหรืออื่นๆนะครับ เอางัวใกล้ๆเพื่อนบ้านเจ้าของนี่มันจะบ่ดีกว่าบ่ค่าขนส่งน่าจะถูกกว่า เขาก็ต้อง เล็งที่ประเทศไทยแม่นบ่ครับ พี่น้องว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ยังบ่เห็นว่าตรงไหนให้มันชัดเจน เห็นแต่นโยบายมาหลายละ นโยบายโน่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่านโยบายการตลาดยังบ่ชัดเจนนะครับ นโยบายตลาดยังบ่ชัดเจน เฮาสิทนได้จั่งใดให้ชาวบ้านไปโดนกดราคางัวขนาดนั้น หลายๆหลายๆรัฐบาลก็บางทีราคาข้าวคือกันครับ ราคางัวก็คือกัน พ่อแม่พี่น้องลำบากนะครับเลี้ยงงัวนะครับ มันบ่แม่นโลกสวยนะครับบ่แม่นโลกสวย ต้องมาเลี้ยงเบิ่งนะครับจั่งสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ บ่ว่าจะเป็น ผู้มีอำนาจทั้งหลาย แล้วการส่งออกนะครับ การส่งออก อิหยังต่างๆเนี่ยนะครับ มีรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ ให้ คนเลี้ยงงัวเข้าถึงการส่งออกแน่สนับสนุนแน่ มาตรวจโรคให้แล้วก็หยิบไปขายออกนอกต่างประเทศแน่อันนี้จะเฮ็ดได้บ่ครับบ่แม่นผูกขาดแต่ ไอ้เจ้ารายใหญ่นะครับรายใหญ่รายใหญ่คือคนมีทุนหลาย เลี้ยงงัวใช้ทุนหลาย แล้วก็มีอำนาจทางการเงิน ต้องย้อนกลับมาคิดนะครับว่าประชากรงัวหลายนี่อยู่ไสอยู่ในครัวเรือนหลายคักครับ อยู่ในครัวเรือนหลายคัก แต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาก็โดนกดนะครับโดนกดมาโดยตลอด ก็บ่รู้ว่า เฮา จะเฮ็ดจั่งใดเนาะช่วงนี้ นโยบายที่ขายฝันตั้งแต่ไอ้บ่ทันได้เป็นรัฐบาล ก็ขายฝันมาเรื่อยพอมีปัญหามาแล้ว
กะยังจะเป็นบางทีอาจจะยัดงัวมาอีก งัวแฮ่งหลายอยู่ ขายออกบ่ได้ ยัดมาอีก มันก็เป็นหนี้เพิ่ม อันนี้ก็บ่ไหวครับ การตลาดนะครับ การตลาดเป็นสิ่งที่สำคัญ ว่าจะเฮ็ดจั่งใดให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเนี่ยสามารถค้าขายงัวนะครับ โดยที่บ่โดนเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง หรือว่าขายให้ หรือว่าตรวจโรคให้ ส่งออกให้นี่ เคยคิดบ่น้อ เคยคิดบ่น้อ มันเป็นเรื่องที่การไปถึงง่ายนะครับ ถ้าชาวบ้านเพิ่นบ่มีเงินเนี่ย เพิ่นจะไปส่งออกจั่งใด ถ้าพวกเจ้าบ่ซ่อยเหลือ โดยการซ่อยเหลือนั่นนะครับ เขาก็ซ่อยเหลือรัฐบาลคือกัน <laughs> เขาเสียภาษีให้นะครับ ที่ผู้มีอำนาจทั้งหลายที่มีนู่นมีนี่มีนั่น มีเงินเดือนนะครับ มีเงินในคลังของประเทศ มันก็มาจากส่วนของการเสียภาษีทั้งนั้น จากการอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ ทุกคนก็คือเสียภาษีกันมา ดังนั้นแล้วนะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว เฮาต้องเฮ็ดให้ได้ เฮ็ดบ่ได้ก็ต้องบอกนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นเงียบๆไปนะครับ เป็นเงียบๆไป จักบ่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาจั่งใดครับ บ่ต้องไปส่งเสริมเขาดอกนะครับ การส่งเสริมนะครับ ผมว่าส่งเสริมการเลี้ยงงัวกับหาตลาดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ตลาดเป็นหัวใจที่สำคัญ ถ้าหาตลาดให้ได้แล้ว แล้วก็ให้พี่น้องเข้าถึงในการที่จะขาย นั่นแหละครับ คือความสำเร็จ ประชาชนนี่สามารถที่จะเลี้ยงงัวไปขายให้พวกเจ้าได้นะครับ แล้วก็ถ้าว่ามันบ่ได้มาตรฐานจั่งใดก็บอกเขาเจ้านะครับ ให้ข้อมูล ผมก็เชื่อว่าเฮ็ดการตลาดนั่นเป็นอันดับหนึ่งก่อนเลย อันนี้ก็คืออยู่ขายตามมีตามอยากตามกระเยิมนะครับ โดนกดเข้าไปราคา พ่อค้าเวียดก็มีแค่ที่ใหญ่ๆ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพ่อค้ารายเดียวที่เข้ามา บ่เกิดการ บ่มีพ่อค้าหลายประเทศเข้ามา ตั้งแต่สมัยก่อน บ่ว่าจะเป็นมาเลย์อีหยังต่างๆ การที่ถ้าเกิดมีคนเข้ามาซื้อหลายนะครับ ก็คือจะเกิดการต่อรองราคานะครับ จะเฮ็ดให้ราคาดีขึ้นมา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตลาดของจีนนั่นก็ยังเงียบไปเลยนะครับ หลังจากที่มีนโยบายต่างๆ นานาตั้งแต่ปีที่แล้วพุ้น ทุกมื้อนี้ก็ยังบ่เห็นความคืบหน้า หรือการกระเตื้องอิหยังเลยนะครับ ก็แสดงว่ามันต้องมีนอกมีใน มีอิหยังผิดปกติบ่นะครับ พี่น้องพยายามติดตามกัน จีนเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจ ที่ต้องการนำเข้างัวหลายนะครับ ประชากรเพิ่นหลาย งัวเอาเข้าจั่งใดก็บ่พอครับ เขาก็ผลิตหลายนะครับ แต่ว่าก็บ่สามารถที่จะผลิตรองรับประชากรในประเทศของเขาได้ สำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ ก็มาเล่าและแสดงความคิดเห็นสู่พี่สู่น้องฟังเพียงส่ำนี้นะครับ